สวัสดีค่ะ สวัสดีมีความสุขทุกคนค่ะ วันนี้วันดีค่ะ เราจะไปทำบุญกฐินกันค่ะกฐินพระราชทานค่ะ ที่วัดธรรมทโรค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราเริ่มจะเลทสักนิดนึงค่ะเพราะบ้านตั้งใจขับรถมากเลยค่ะ เราจะไป ร่วมต่อยอดกฐินกันค่ะ แล้วก็ แม่พาร่วมทำบุญ ลงทานไว้ค่ะ ให้ปัจจัยเพื่อนไปให้เพื่อนไปซื้อของทำ อาหารเพื่อไปทำโรงทานที่วัดธรรมทโรค่ะ หลังจากที่แม่พาส่งเงินไป ให้คนทางบ้านทำ ซื้อของไป ทำโรงทานที่วัดที่บ้านเกิดค่ะ ทำบุญ สร้างบุญต่อบุญไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้มีอาหารเยอะแยะเลยค่ะ มีร้าน อาหารโรงทานฟรีค่ะ ใครว่างก็ไปร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ ไปร่วมต่อยอดกฐินด้วยกันค่ะ เจอกันที่วัดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
No, I remember you just got to get yourself ready.
ถึงแล้วค่ะ รถเต็มเลยค่ะ หาที่จอดไม่ได้เพราะว่าเริ่ม ตรง this one will be okay.
No, you can't park it on the driveway.
อ๋อ someone so
I'm pretty sure it's big.
โอเคค่ะ มาถึงแล้วคนเยอะมากเลยค่ะ เข้าในโบสถ์ไม่ได้เลยแม่ภาก็เลย อยู่ข้างนอกแถวข้างนอกค่ะเราเตรียมรอใส่บาตรกันค่ะ ทีแรกไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเลยค่ะ วันนี้เพราะว่าฝนตกค่ะ ฝนตกตลอดทั้งอาทิตย์เลยค่ะ พื้นที่ก็เฉอะแฉะไปหมดเพราะว่าทางวัดกำลัง ปรับปรุง พื้นที่ด้านด้านสวนหลังวัดใหม่ค่ะ แฉะ เปียกไปหมดเลยค่ะ ทีแรกแม่ภาตั้งใจว่าจะไม่มา เพื่อนคนนึงก็ไลน์ไปชวน อีกคนนึงก็โทรไปตาม ก็เลยตัดสินใจมาค่ะ ปุบปับค่ะ พอมาถึงก็คนเยอะอย่างที่เห็นค่ะ คนเยอะมากเลยแม่ภาก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายค่ะ เพราะว่าเห็นคนเยอะๆแล้ว ค่อนข้าง กลัวค่ะ ตื่นเต้น เพราะว่า เราล็อกดาวน์มานานค่ะ มันคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆค่ะ มาให้เพื่อนๆได้ ทำบุญด้วยกันค่ะ แค่มาให้หายคิดถึงค่ะ แม่ภาคิดถึงเพื่อนๆค่ะ ไม่รู้เพื่อนๆคิดถึงหรือเปล่า ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ